สวัสดีครับผม วันนี้เรา ไม่ได้ไปไหนไกลนะครับ วันนี้เรามาอยู่ตกแถวใกล้บ้านนะครับ วันนี้มาคลองธรรมชาติครับ คลองสุขุมวิทเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศโดยรอบครับผม พอดี มาเอาเหยื่อปลาถุยกับน้าชัยคันปลาทองนะครับผม ก็เลยแวบมาลองโยนเบ็ดดู บรรยากาศดีครับ น้ำรู้สึกว่าจะ เยอะนิดนึงวันนี้ มาดูเหยื่อกันครับวันนี้ ใกล้ๆเลยใกล้ๆเลย วันนี้ ผมจะใช้เหยื่อเก่านะครับ เหยื่อเก่าที่เหลือจาก หนองปลาไหลนะครับ โอ้เริ่มขึ้นลาแล้วด้วย <laughs> นานแล้วครับ เดี๋ยวใช้วันนี้ใช้เหยื่อเก่านะครับผม ไม่รู้ปลาจะกินหรือเปล่าด้วย เดี๋ยวลองดูนะครับ เป็นเหยื่อเก่าเหลือตั้งแต่ไปตกหนองปลาไหลมา ก็ เป็นสูตรเหยื่อ วันนั้น ไม่มีเหยื่อนะครับ ผมก็เลยซื้อแบบเหยื่อสำเร็จ แล้วก็อาศัยว่า ปรุงเพิ่มเอานะครับ แต่ยังหอมอยู่นะฮะยังหอมอยู่ถึงแม้จะขึ้นรา ก็ถือว่าโอเคครับ โอเค เดี๋ยวเอาของมาวางนี่ได้ ก็ ผมจะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ก่อนที่จะผสมน้ำ ให้เหยื่อสองตัวนี้เข้ากัน อันนึงกลิ่นจะออกเปรี้ยว อีกอันนึงจะกลิ่นหอม ผสมกันเราก็จะได้สองกลิ่นนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ ผสมน้ำ ผสมน้ำที่ หมายเลย โอเคครับ เดี๋ยว ปรุงเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะตีลงไป เดี๋ยวมาดูผลงานกันครับผม เบ็ดคันแรกนะครับ ลงน้ำ 10:15 น.ใช้เป็นเบ็ดชิโนะ 0.0.5 นะครับ แล้วก็เป็น เบอร์3 3 เซนนะครับ เบ็ด ลาซาด้าลอกลาซาด้าครับ มาดูกัน วันนี้จะมีแต้มหรือเปล่านะฮะ คันที่สองยังไม่ลงน้ำเลยครับ คันแรกกินแล้วครับผู้ชมติดหรือยังเดี๋ยวมาดูกันนะฮะ น่าจะติดแล้วด้วยครับ โอ้ ไซส์ฝ่ามือเลยครับผู้ชม โอ้ไม่ธรรมดาครับตัวแรกสวยๆ แรงดึงเยอะเยอะครับตัวนี้แรงดึงเยอะ อย่าบอกว่าเป็นคัตเตอร์ก็พอ โอ้ปลานิลครับปลานิล ไซส์สวยด้วยครับผู้ชม โอ้โห แล้วครับไซส์ฝ่ามือแล้วครับผู้ชม ติดสองคันพร้อมกันเลยผู้ชมคันนี้ก็ติดแล้วครับ เดี๋ยวเอาคันนี้ขึ้นมาก่อนนะครับ ปลาอะไรเนาะ คันแรกก็กินแล้วครับโอ้ มันจะมีไซส์อยู่ครับผู้ชม มาแล้วครับปลานิลครับวันนี้ปลานิลเข้าดี แต้มที่สองปลานิลไซส์สวยอีกแล้วครับ ไซส์เท่ากับตัวเมื่อกี้เลยครับ โอ้ ถือว่าไซส์สวยนะครับ ไซส์ถือว่าไม่ธรรมดานะไซส์นี้โอ้ดูสิ เกือบฝ่ามือนะครับผู้ชมโอเคครับดูว่าปลาอะไรครับ โอ้โหแรงดึงเยอะเยอะครับตัวนี้แรงดึงเยอะ อย่าบอกว่าเป็นช็อกเกอร์ก็พอ โอ้ปลานิลครับปลานิล โอ้ ไซส์สวยด้วยครับผู้ชม โอ้โห มาแล้วครับไซส์ฝ่ามือมาแล้วครับผู้ชม อู้หลุดพอดี ไซส์ฝ่ามือครับใหญ่กว่าฝ่ามือใหญ่กว่าตัวแรกๆนะฮะ ตอนนี้ตีเบ็ดไม่ทันแล้วครับ คันกลางก็มาอีกแล้ว อยู่ไหมไม่น่าจะอยู่ครับ เขาดึงหลายรอบแล้วน่าจะหลุดครับผู้ชม ไม่เป็นไรครับ อู้แต่วันนี้ ปลานิลไซส์สวยนะฮะ ผู้ชมตัวนี้ใหญ่มาก ดึงเบ็ดโน้มเลยครับ อยู่ไหมครับ ตัวนี้ใหญ่ครับตัวนี้ใหญ่ ปลาไร น่าจะเป็นตะเพียนครับไม่ยอมขึ้นเหนือน้ำ ว่าแล้วครับ ถ้าตะเพียนที่จะไม่ค่อยขึ้นเหนือน้ำนะฮะอ้าวคันนี้ก็กินอีกครับเอาไม่ทันแล้วครับตอนนี้ เอ้ยตัวนี้ใหญ่ครับโอ้โหดึงเบ็ด โอ้โห มีน้ำหนักครับผู้ชม โอ้ดูครับปลานิลครับ อุ้ยมีแรงสู้ด้วย ดูดู โอ้โอ้ สองตัวหรือเปล่าทำไมมีแรงเยอะจัง อุ้ยตัวเดียวครับแต่ตัวใหญ่มากโอเคโอ้ สายฝ่ามืออีกแล้วครับสวย โอเคครับผมโอ้สวยสวย อยู่ครับ กินพร้อมกันสองคันตอนนี้ไม่มีแรงเอาเบ็ดลงครับผู้ชม อันนี้ปลานิลใหญ่ครับ คือเวลาเข้าเขาจะเข้าพร้อมๆกันเลยครับผู้ชม ไซส์เดียวๆกันหมดเลยครับไซส์เกือบฝ่ามือนะฮะสวยมากโอเคครับ อยู่ไหมอยู่ไหม อยู่ครับคันนี้อยู่ คันนี้ก็ดึงนะฮะ ให้กินข้าวยังไม่ได้กินเลยครับ ปลานิลมาอีกแล้วครับสวยสวย โอเคโอเคสวยครับสวย ไซส์เล็กลงครับ โอ้ตัวนี้ใหญ่ครับ ตัวนี้ใหญ่ครับ มีไซส์ ปลาอย่าบอกว่าช็อกเกอร์นะ อุ้ยปลานิลครับไซส์ใหญ่ด้วย แรงดีครับตัวนี้แรงดี โอ้ ตัวนี้ฝ่ามือครับ สวยสวยสวยฝ่ามือเลยครับตัวนี้ สุดยอดสุดยอด ตัวฝ่ามือเลยฮะฝ่ามือนะครับ ยังไม่ได้นั่งเลยครับผู้ชมมาอีกแล้ว อยู่ครับ กำลังจะนั่งนะฮะเบ็ดยังไม่ทันได้ลงเลยครับผู้ชม โอ้ปลานิล สวยสวย ไซส์เดียวกันหมดเลยครับไซส์ใหญ่สวยๆเลยทั้งนั้นเลย แจ๋วครับแจ๋ว <laughs> โอ้โห นี่คันนี้คันนี้เดี๋ยวแป๊บนึงให้มันดึงอีกรอบเอาเลยเอาเลยวัดปึ๊บ เอามาทางนี้มาทางนี้ อยู่ไหม แต่ดูแม่บ้านเราจะเอาขึ้นได้ไหม <laughs> โอ้ ปลานิลครับปลานิลตัวใหญ่ด้วย โอ้ไซส์ใหญ่ครับ
นางดิ้น
อันนี้เดี๋ยวเอาขึ้นให้ แม่บ้านเอาขึ้นไม่ได้ครับ <laughs> โอ้ใหญ่ครับใหญ่โอ้ยดูก่อนครับ
นางดิ้น
ฝ่ามือเลยครับ เอาผ้าให้หน่อยผ้าให้หน่อย เอ้า อยู่ครับ ปลานิลกำลังเข้ารัวๆเลยครับตอนนี้ โอ้โหมีแต่ไซส์แบบ สวยจริงครับแต่ละตัว โอ้ ลงไปเมื่อกี้กินแล้วเหรอ อยู่ไหมอยู่ไหมอยู่ครับผู้ชม ยังดึงอยู่ครับ อยู่ครับ ปลาอะไร ตะเพียนครับผม นานๆมาทีแต่ตัวสวยครับไซส์สวยนะฮะตะเพียนเนาะ ตัวใหญ่ครับผู้ชม กำลังกินข้าวเลย อุ้ยสองคันเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ย คันนี้ก็กินครับผู้ชม กินพร้อมกันเลยอุ้ยปลานิลไซส์ เห็นไซส์ปลานิลแล้ว มาอีกคันครับ อุ้ยอันนี้ก็ใหญ่ อันนี้ก็มีไซส์ครับ ปลานิลครับอุ้ยไซส์เดียวกันเลย สวยสวย โอ้ไซส์เกือบฝ่ามือครับผู้ชม เอาหยิบตัวปลดเบ็ดให้หน่อยปลามันกินเข้าลึก มาพร้อมกันเลยครับ4 แต้ม 3 แต้มโอ้โหไซส์เดียวกันหมดเลยครับ นี่ถ้าไม่บอกว่าตกปลาคลองคนจะคิดว่า ไปซื้อปลามาจากตลาด <laughs> ไซส์เดียวกันหมดเลยครับสวยๆนะฮะอยู่ครับ ปลานิลอีกแล้วครับ ไซส์สวย ให้ดูไซส์ก่อนครับ โอ้ไซส์ เหมือนปลาซื้อในตลาดเลยนะครับผม ตั้งแต่ตีเบ็ดลงยังไม่ได้นั่งเลยครับ ปลาเข้าแบบรัวมากแล้วก็มีแต่ปลานิลไซส์สวยๆครับผม เพิ่งจะลงเบ็ดครบนะครับทีแรกลงไม่ครบพอตีลงปุ๊บกินตีลงปุ๊บกิน ตอนนี้ก็กินแล้วครับ คันสุดท้ายกินไปแล้วเมื่อกี้แต่ว่าเรายังไม่เอาขึ้นนะฮะเดี๋ยวรอนิดนึง ตอนนี้เหนื่อยครับ <laughs> ยอมรับว่าเหนื่อยมาก เอาเบ็ดลงน้ำไม่ทันเลยครับตอนนี้วางอยู่บนฝั่งทั้งหมดเลย นะฮะทั้ง4 คัน คือเหนื่อยโยนลงไปยังไม่ทันได้นั่งพักนะครับก็ปลาก็เข้ามาดึงเข้ามาดึงแล้วก็หลุดไปเยอะมาก หน้ามืดครับขอนั่งพักแป๊บหนึ่ง เนื่องจากลุกขึ้นลุกลงบ่อยมากหน้ามืดเลย เดี๋ยวรอแป๊บนึงเราโยนใหม่นะฮะขอนั่งพักหายใจนิดนึง <laughs> สุดยอดครับปลาหมายนี้ เดี๋ยวผมจะ วางลิงก์ให้นะครับเดี๋ยวผมจะปักหมายให้ถ้าใครจะมาก็ มาได้ครับบรรยากาศดีมีร่มไม้ให้อยู่นะฮะ ร่มใหญ่ด้วยอยู่ข้างถนนมีที่จอดรถนะครับเอารถลงมาจอดได้เลย ปัญหาของเราตอนนี้คือ ผมใช้เบ็ดที่ เก่านะครับใช้มาหลายรอบแล้วก็เบ็ดมันค่อนข้างจะทู่แล้ว ไม่ค่อยคมปลากินบางทีก็หลุดนะครับ แต่ปลาเข้าแบบถี่มากเข้ารัวเลยครับ ไม่ได้นั่งครับ ปกติผมจะลงเบ็ดทั้งหมด5คัน6คันแต่ว่าวันนี้ขอลง4คันพอ แต่ปลาไซส์สวยครับหมายนี้ก็ถือว่าโอเคครับนาๆท่านใดที่ อยากลองตกปลานิลไซส์สวยๆก็มาตรงนี้ได้ครับ ตรงนี้ผ่านครับเดี๋ยวปักหมุดไว้ให้นะครับผม เหยื่อหมดไป ฝาหนึ่งแล้วครับก็ เขาเรียกว่าได้ปลาประมาณร่วมเกือบ20ตัวถือว่าโอเคครับและไซส์เกือบฝ่ามือทุกตัวเลยปลานิลหมายนี้สวยครับ เหยื่อหมดพอดี เมื่อสักครู่ขับรถไป ร้าน พี่ชัยคันปลาทองนะครับก็ไปรับเหยื่อมา เป็นเหยื่อปลาถุยนะครับอันนี้สูตรใหม่ครับ เผื่อนาๆจะสนใจนะถุง20 บาทเองครับตอนนี้ถ้าไปรับที่ร้านนะครับถ้าส่งจะตกถุงละ30 บาท นะฮะ รวมค่าส่งด้วยครับ อันนี้สูตรผลไม้รวมนะฮะ ง่ายๆครับเทลง ปุ๊บ ผสมน้ำนะฮะ ผสมน้ำให้พอเหนียวๆตกได้เลย นะฮะเดี๋ยวมาลองดูอันนี้ลองเทสเหยื่อใหม่นะครับ ลองเหยื่อใหม่ว่าปลาจะเข้าดีไหม เดี๋ยวลองดูนะฮะ ปลาก็เริ่มกินแล้วครับฝั่งนู้นก็ วันนี้ปลาเข้าดีครับแดดดีลมดีแล้วก็บรรยากาศได้พอดีเลยครับ หลังจากพายุเข้ามา1-2 วันแล้ว นะพายุเข้า2 วันก็ทำให้น้ำ ในคลองล้นเพราะว่าเขายังไม่ได้สูบลงทะเลนะฮะ ผมก็นึกว่าน้ำมาจากไหนที่แรกพอ มาถามน้าเขาบอกว่าน้ำยังไม่ได้ปล่อยลงทะเล ครับผสมพอเหนียวๆนะฮะ ผสมน้ำพอเหนียวๆพอปั้นได้ครับผม เดี๋ยวสูตรนี้ ไม่ค่อยหอม นะฮะไม่ค่อยมีกลิ่นเท่าไหร่นะฮะแต่ละเดี๋ยวลองดูจะออกกลิ่นมิ้นท์นะฮะผลไม้รวมออกกลิ่นเหมือนนมเลยครับคล้ายๆนม คล้ายๆนมผลไม้รวมครับ เดี๋ยวลองดูเป็นสูตรไผ่เขียวนะครับ โอเค โอเคครับเดี๋ยวไปลองดูกันนะครับ อันนี้ปลายัง ให้ดูไซส์กันครับ ไซส์ เหยื่อปลาถุยนะครับ อันนี้สูตรผลไม้รวม กินไม่แผ่วเหมือนกันนะครับ เหยื่อเก่าเหลือมาจากหนองปลาไหลก็ กินดีครับ เหยื่อปลาถุยก็ มาเหมือนกันครับอันนี้สูตรผลไม้รวมนะครับโอ้โหสุดสุดครับกินพร้อมกัน2คันเลยครับ คันนี้ก็กิน คันนี้ก็กินครับ คันนี้เพิ่งตีลงนะฮะอ่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ววัดเลยครับ โอ้ย น่าจะหลุดนะฮะ เอาอยู่ครับอยู่ นึกว่าหลุด อุ้ยมีไซส์ด้วยครับ หนักนะฮะหนัก โอ้ปลานิลครับปลานิลใหญ่ กลับมาแล้วครับ นึกว่าจะหายไปกับสวะนะฮะ กลับมาแล้ว อู้ดูไซส์ นะครับ มาแล้วครับงานช้างครับเป็นแถวเลย1 2 3 4 5 6 7 8แถว ไหลมาตามน้ำเลยครับ ตอนนี้อุปสรรคเรายังไม่ผ่านไปนะครับ เบ็ดต้องจุ่มหัวลงน้ำอุปสรรคไปแล้วครับ ไปพร้อมกับปลานะ <laughs> พอสวะ ผ่านไปปุ๊บไม่ได้ตีไปสักเว้นไปประมาณ เกือบ10 นาทีได้ครับปลาก็เงียบไปด้วยเลยพอตอนนี้ตีลงไปยังเงียบอยู่นะฮะ เดี๋ยวมารอดูว่าปลาจะกลับมากินถี่เหมือนเดิมไหม นี่ทันครับตัวนี้ หนักครับหนักครับ ดอกนี้ตะเพียนครับโอ้ตะเพียนใหญ่ครับ จะอยู่ไหม เขียวมากครับตะเพียนโอ้ตะเพียน ตัวฝ่ามือเลยครับตะเพียนตัวนี้ ตะเพียนฝ่ามือนะฮะโอ้โห ดูใกล้ๆครับสายฝ่ามือเลยนะฮะ อยู่ ครับ อู้มีแรงสู้ ปลานิลครับปลานิลโอ้ไซส์ วันนี้มีแต่ปลาไซส์สวยๆครับผู้ชม ดูสิ โอ้ ติดแล้วครับติดแล้วครับ อุ้ย โอ้ย คันนั้นก็กินแล้วครับผู้ชม อุ้ย เฮ้ย อ๋อมันไปดึงกัน โอ้ ผมนึกว่าไปตีหลังนู้นอู้ตัวนี้ใหญ่ครับ นาๆครับใหญ่ครับ สวยๆครับสวยแรงเลยครับตัวนี้ อยู่ครับ น่าจะตัวใหญ่ครับ ดึงเบ็ดโค้งเลย โอ้โห ไม่ใหญ่เท่าไหร่แต่แรงเยอะอุ้ยใหญ่ครับฝ่ามืออยู่โอ้เจ้า ไม่รู้อยู่หรือเปล่าครับผู้ชม โอ้ย อยู่ครับอยู่ อยู่หรือหลุดน่าจะหลุดไปแล้ว อยู่ครับปลานิลครับโอ้โห สวย หมายนี้กินทั้งวันจริงๆครับ เฮ้อ ชุบ โอ้โหสายป่า เป็นฝ่ามือเลย4 ชั่วโมง มาดูปลาครับ วันนี้เสียดายนะครับเสียดายว่า เห็นไหมครับ4 ชั่วโมงนะครับ คือปลาเยอะมากปลานิลล้วนๆเลยครับ น่าจะประมาณ 5-6 โลได้ครับไซส์ฝ่ามือไซส์สวยๆครับวันนี้ หมายนี้เดี๋ยวผมจะปักหมุดไปให้นะครับนาๆท่านใดสนใจก็มาแต่ว่า ผมรำคาญกับผักตบชวานะฮะลอยกวนทั้งวันเลยครับ ต้องคอยกดเบ็ดลงกบอยู่เรื่อยเลย เจอกันใหม่ EP หน้าขอทุกท่านมีความสุขฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับกับผมแมน พรหมจรรย์ พบกันใหม่สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขสวัสดีครับผม